พันธกิจห้องชั้นบนที่สำหรับคนทั่วโลกจะได้พบกันในคำอธิษฐาน ห้องชั้นบนเรื่องราวของคำพยานชีวิตจริงที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นในทางด้านความเชื่อในองค์พระเยซูคริสต์ ห้องชั้นบนประจำวันนี้วันศุกร์ที่ 25 สิงหาคม คริสตศักราช 2023 คำพยานชีวิตโดยคุณโนมิ สุมาตราเหนืออินโดนีเซีย ในหัวข้อเรื่องทุกๆโอกาส อยากหนุนใจให้ท่านผู้ฟังกลับไปอ่านข้อพระคัมภีร์ประจำวันนี้ ปรากฏในพระธรรมเพลงคร่ำครวญบทที่ 3 ข้อ 19 ถึง 23 และข้อพระคัมภีร์หนุนใจที่นำมาใคร่ครวญและสามัคคีธรรมร่วมกัน ปรากฏในพระธรรม2โครินธ์บทที่ 4 ข้อ 1 เพราะเหตุที่เรามีพันธกิจนี้โดยได้รับพระกรุณา เราจึงไม่ย่อท้อ คุณโนมิเป็นพยานว่า
เนื่องจากสถานการณ์ทางเศรษฐกิจของครอบครัว ดิฉันต้องทำงานเป็นเวลา3 ปีก่อนศึกษาต่อ ดิฉันตื่นเต้นกับโอกาสที่จะเข้าเรียนในมหาวิทยาลัย หลังจากจบการศึกษาด้านกฎหมาย ดิฉันหวังว่าจะได้งานในฝันและหาเลี้ยงครอบครัวได้ แต่ปรากฏว่าไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะได้งานในฝัน อย่างไรก็ตาม ดิฉันเริ่มทำงานในร้านหนังสือ และทำงานที่นั่นมาหลายเดือนแล้ว บางครั้งดิฉันรู้สึกเศร้า เมื่อนึกถึงความฝันและความหวังที่ดิฉันมีตอนเข้าเรียนมหาวิทยาลัย ดิฉันยังคงต้องการงานที่ทำให้ดิฉันสามารถใช้สิ่งที่เรียนในมหาวิทยาลัยได้ และดิฉันต้องการช่วยครอบครัวจ่ายค่าเล่าเรียนของพี่ชาย แต่วันหนึ่ง พระวิญญาณบริสุทธิ์ตรัสกับใจดิฉันว่า การรับใช้พระเจ้าเป็นของประทานและเป็นโอกาสพิเศษยิ่ง จากนั้น ดิฉันเรียนรู้ที่จะขอบคุณพระเจ้าสำหรับทุกโอกาสที่พระเจ้ามอบให้ดิฉัน โอกาสพิเศษในการทำงาน และการรับใช้ในร้านหนังสือมาจากพระเจ้า ดิฉันไม่รู้เกี่ยวกับวันพรุ่งนี้ แต่ดิฉันรู้สึกขอบคุณพระเจ้า ที่วันนี้ดิฉันสามารถรับใช้และทำงานให้พระเจ้าได้ ข้อคิดสำหรับวันนี้ ทุกโอกาสในการรับใช้พระเจ้าคือโอกาสพิเศษ และในช่วงเวลานี้เป็นเวลาที่เราจะอธิษฐานร่วมกัน เป้าหมายของคำอธิษฐาน มองเห็นโอกาสในการรับใช้พระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับโอกาสในการรับใช้และทำพันธกิจเพื่อพระองค์ เท่าที่ข้าพระองค์ทั้งหลายจะทำได้ อธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
หากท่านเห็นว่าพระพรจากพันธกิจห้องชั้นบนเป็นประโยชน์ และท่านต้องการส่งผ่านพระพรนี้ไปยังผู้อื่นในรูปแบบหนังสือ ท่านสามารถสมัครสมาชิกห้องชั้นบนได้ที่ หน่วยงานคริสเตียนศึกษาและบรรณศาสตร์ สภาคริสตจักรในประเทศไทย โทรศัพท์ 053 244 381 ต่อ 112 ขอพระเจ้าอวยพรค่ะ